สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสียอีสานทุกท่านครับพี่น้องทักทาย เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสียอีสานนะครับ อี พี นี้นะครับผมว่าพอของดีราคาถืออีกแล้วครับพี่น้องนะครับ อี พี นี้ผมบอกเลยว่าไผกำลังหางัวเลี้ยงพลาด อี พี นี้นี่เสียใจแน่นอนครับผู้ใดเบิ่งว่าจบแห้งเสียใจหลายครับพี่น้องนะครับเพราะว่าเอาคอกที่เพิ่นมีงัวคุณภาพแน่นๆราคานี่ผมบอกเลยว่าแทบจะลากดินไปเลยครับพี่น้องราคาถูกแห้งนะครับผมหัวโลนแดงเข้มมีทั้งแม่ลูกแล้วก็แม่ท้องอ่าสำหรับอีกหนึ่งคอกที่หลายท่านก็ยังคุ้นหน้าคุ้นตากันย้อนหลังไปอาจจะปีกว่าๆแล้วครับว่าได้มาเยี่ยมเพิ่นนะครับผมอีกหนึ่งคอกทางบ้านกะพี่นะครับผมอ่าอำเภอโพนทองนะครับอ่าจังหวัดร้อยเอ็ดทักทายเพิ่นจังหน่อยครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
อ้าวแนะนำตัวอยู่หลายท่านก็ยัง
ครับผมคู่เกียงครับผม
อ่านะครับคอกงัวคู่เกียงครับพี่น้องนะครับเป็นอีกหนึ่งคอกที่หลายท่านก็เคยมาได้งัวเพิ่นไปเลี้ยงอ่านะครับผมอ่าช่วงหลังๆเพิ่นก็ติดภาระดูแลผู้ปกครองกันนะครับดูแลพ่อแม่บ่สำบายนะครับเพิ่นก็เลยห่างหายจากวงการไปจักหน่อยอ่ากลับมาแล้วครับพี่น้องคอกคู่เกียงมื้อนี้มาเปิดโต
ครับ
อี พี แรกของปีอ่าหกแปดเลยครับพี่น้องเอาที่เด็ดมาฝากพี่น้องเบิ่งแต่ละตัวมีแต่หัวโลนใส่บิ๊กๆเลยครับพี่น้องนะครับสำหรับที่ตั้งคอกนะครับผมช่องทางติดต่อคู่เกียงฝากไว้จักหน่อยครับผม
ครับอยู่บ้านกะพี่ครับผมตำบลอุ้มเมาครับอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับผม
ครับผมเบอร์โทรนะครับ
ศูนย์แปดหกครับสี่หนึ่งห้าสองห้าสามสองครับผม
ครับผม add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ครับผมไล่เบอร์นี้ครับ
add ไลน์เบอร์นี้นะครับผมทาง
ครับผม
Facebook อยากติดตามนะครับผม Facebook ชื่อว่า
เกรียงศักดิ์ฤทธิยงครับ
เกรียงศักดิ์ฤทธิยงครับพี่น้องเดี๋ยวผมขึ้นรายละเอียดให้มาเบิ้งตัวแรกก่อนครับพี่น้องนะมาเบิ้งอเมริกันบรามันลูกผสมเป็นงัวแม่สาวนะครับผมเอาสาวหน่อยมาฝากก่อนครับพี่น้องอ่าสาวหน่อยแต่โตบ่หน่อยด้วยครับพี่น้องจักเดือนแล้วอายุเพิ่น
ครับผม สิบหกเดือนกว่าครับ
สิบหกเดือนนะครับลูกสาวพอได้ก่อนครับนี่
ครับผม เดี๋ยวล็อกบ่ครับจำ
อ่าลูกสาวเจ้าเดอะล็อกเนาะ
ครับผมจำว่าได้เดี๋ยวต้องเบิ่งไปก่อนครับผม
นะครับผม อ่าส่วนสูงกับสี่สิบร้อยสี่สิบบวกครับพี่น้องร้อยสี่สิบบวกไปหา
น่าจะบ่ถึงไอ้น่าจะเกือบเกือบสี่สิบอยู่แล้วมั้งครับ
อ่านะครับผมกับเกือบร้อยสี่สิบเนาะ
ครับผม ครับ
อ่างัวสิบหกเดือนนะครับพี่น้องเบิ้งเม็ดสีโครงสร้างกระดูกกระเดี่ยวดีนะครับผมเอา เบิ้งไถ่ครับพี่น้องไถ่ใหญ่ๆเลยอ่าเส้นหลังดีนะครับผมให้เบิ้งเส้นหลังมาหาไถ่ครับพี่น้องไถ่ใหญ่ นี่ครับไผหาแม่บอกแม่พันหางัวสาวไปเลี้ยงเด้อครับพี่น้องอยากได้อ่าหุ่นเฟรมอ่าเงี้ยวๆหนาๆนะครับผมเป็นลูกผสมบรามันนะครับดึงหนาไปถึงเบิ้งจังหน่อยนะครับผม
หนาดีครับตัวนี้
เอา นะครับตัวนี้
มึงลูกถอยกันนะนั่ง
เอาเป็นเสือกตึงจังหน่อยครับพี่น้องนะครับเสือกตึงจังหน่อยนะครับนี่ครับนากระสวยนะครับพี่น้องสนใจ
มวน
เอาเปิดมาตัวแรกนะครับไผอยากได้ไปเลี้ยงคู่เกียงเปิดไว้หลายไปไหนก็ครับผม
ถอยกันลูก เปิดหาสิบหาครับให้เพิ่นต่อครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทเนาะ
ครับผมให้เพิ่นต่อครับ
เอานะครับผมห้าหมื่นกับอีกห้าพันบาทนะครับผมสาวน้อยลูกเจ้าเดอะล็อกอายุสิบหกเดือน
ครับผม ครับผม
แต่อีกประมาณ สามสี่ เดือนพี่น้องจับสัตว์ก็ได้ผสมแน่นอนละพี่น้องนะครับชิดดี นะครับลำยาวหนาลึกพี่น้องผมให้เบิ้งชีต พี่น้องเบิ้งชีตสวยนะครับ เอาตำนี้ไม่ยังมองเนาะ
บ่มีครับตัวนี้
เอาสวยๆแบบนี้ที่คอกคูเกียง
ครับผม
นะครับมาเบิ้งก่อนตัวกินก็ได้ครับพี่น้องหาหมื่นหาต่อร่องได้ราคาที่ว่าเป็นราคาปัจจุบันในเกรดง่วงงามเลยครับพี่น้องนะครับผมถ้าเทียบย้อนหลังไปพี่น้องสิมาซื้อราคานี่จับต้องได้เด้อพี่น้องต้องแสนขวมแน่นอนนะมีแสนขวมนะครับผมช่วงงัวพีกๆช่วงกระแสมาแรงๆช่วงนี้ไผอยากเก็บงัวเขาเลี้ยงถือว่าเป็นนาทีทองให้เบิ้งเม็ดเลี่ยมตัวเม็ดสีซะก่อนครับพี่น้องสึกแดดขนาดนี้
เพิ่นหูบด้วยครับ
ชัดเจนขนาดนี้
เพิ่นหูบลงหน่อยหนึ่งครับช่วงนี้
นะครับ เอายังต่อกันอีกเลยเนาะ
ครับผม
รถส่งกับมีด้วยครับพี่น้องนะครับผมอ่านะครับส่งฟรีจากโลกครับ
อ่าจังคุยกันครับ
อาจจะคุยกันเนาะนะครับผมโอ้ยพี่น้องเบิ่งเนี่ยอยากให้ได้ยังสี่แล้วพี่น้องไปเลี้ยงมาเห็นแล้วหาสิบหาเพิ่นห้องไว้มาต่อเอาครับมักมองใดมักราคาใดมาพูดมาคุยกันเบื้องก่อนหาตรงกันกับพ่อได้แบ่งกันไปเลี้ยงเอาต่อไปเบื้องแม่ลูกครับพี่น้องมานี่เอา
ครับผม ลูกเพิ่นแล่น
นะครับ ผู้เห็นงูสาวแล้วพี่น้องว่าเอาแบบเห็นผลผลิตได้ได้บ่แม่ลูกครับพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเบื้องสี นี่ครับสีเปลือกมะขามเลยแม่เพิ่นนะครับท้ายดำบูดจัดกับลูกสาวนะครับลูกสาวจะเดือนแล้วครับ
ขวดยี่สิบเจ็ดมกราครับ
อ่าคลอดวันที่ยี่สิบเจ็ดมกราคมมื้อนี้ทายถ้ำอยู่วันที่อ่า ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับผม
อ่ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสองเลย
ยี่สิบสอง
อ่ายี่สิบสองครับพี่น้องยี่สิบสองกุมภาครับพี่น้องยี่สิบสองกุมภากับเข้าเดือนพอดีเนาะ
ครับผม ลงมือ ครับ
นะครับเอากับเข้าเดือนหนึ่งพอดีครับพี่น้อง
แม่เพิ่นคลอดมือวันที่ยี่ ไม่ใช่เลยที่อาทิตย์ก่อนครับเป็นสัตว์นี้ครับนี่
อ่าแม่เป็นสัตว์แล้ว
แม่นครับ
เอาคลอดลูกในเดือนหนึ่งเป็นสัตว์ก็ถือว่าสมบูรณ์เลยพี่น้อง
บ่ถึงบ่ถึงเดือนแม่นครับผม
ตัวนี้หัวโล้นธรรมชาตินะครับพี่น้องบ่ได้ขุดเขาเป็นวัวโพหัวโล้นธรรมชาติส่วนสูงนี่ร้อยสี่สิบห้าฮอดเนาะ
แม่นครับ สี่สิบสี่สิบบวกครับ
อ่าสี่สิบบวกผมเบิ้งนี่ร้อยสี่สิบห้านะครับผม
กลัวๆพอละ ครับผม
เอานี่ลูกสาวเพิ่น เขาก็ได้เดือนหนึ่งนะครับลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งของกามปูฟาร์มนะครับผมขอคู่เกียงก็อยู่ใกล้ๆกามปูฟาร์มเนี่ยพี่น้องห่างกันบ่พ่อสามโลครับพี่น้องบ่พ่อสามกิโลครับพี่น้องกับหมอโจเพิ่นมาทับไว้ให้นะครับผมลูกสติงเล่สองศูนย์หนึ่งคู่นี่ใครอยากได้ไปเลี้ยงเป็นแม่ลูกนะครับพี่น้องลูกแรกเนาะ
ลูกแรกครับ
อ่าลูกแรกนะครับเปิดไปเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้จัก หาสิบสองครับให้เพิ่นต่อ
ห้าหมื่นสองมาทอเอาครับพี่น้องตั้งแม่กับคุ้มแล้วพี่น้องห้าหมื่นสองแทบจะแถมลูกสาวไปน้ำเลยนะครับเอาลูกก็ถือว่าเลี้ยงตัวมาดีครับพี่น้อง
อยากไปน้ำลูกแล้ว แต่ฟังนี่เพิ่นอันนี้อยู่
นี่นะครับผมมาเบิ้งลูกเพิ่น
ตัวแม่เพิ่น
นี่น้อยๆนะครับเขาก็ได้เดือนเดียวเลยครับพี่น้องเงิน
เพิ่นตื่น
กำลังดื้อเลยเนื้อหนังกำลังมากินนมกำลังได้กำลังปัวครับพี่น้องนะครับเอาไปหาแม่ลูกไปเลี้ยงห้าหมื่นสองเพิ่นห้องไว้ต่อรองเอา
ครับแต่ว่าแม่เพิ่นนี่
นะครับผม อ่าตำนี้มีบางเดียวเนาะ
นอนไฟครับเพิ่นนอนไฟวันตอนเป็นสาว
อ่าตั้งน้อยคุณละพี่น้องตั้งน้อยนี่นะครับ
ครับผม ห้อยนอนไฟ
เอาแต่น้อยไปถือไฟลวกก็คือครับผมมีปัญหาอย่างครับก็ให้ลูกงามสวยสี
วันที่ประมาณสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบแปด
แดง เข้ม
เดือนหน้านี่น่าจะจับสัตว์รอบสองคนที่เป็นเพิ่นเป็นสัตว์ครับ
เอานะครับก็ถือว่าสมบูรณ์นี่เนาะ
ครับผม
ลูกได้เดือนเดียวแม่เป็นสัตว์แล้วนะครับรอบนี้เพิ่นปล่อยผ่านรอบหน้าไผได้ไปเลี้ยงก็อยากผสมกะจังทับเอา
ครับ ประมาณสิบเจ็ดสิบแปดครับเช็คเช็คเบิ้ง
นะครับผม เอานะครับผม
โอ้เพิ่นอยากไปนำลูกแล้ว
ตัวต่อไปครับพี่น้องมานี่ ตัวนี้สำหรับไผนะครับอยากจะได้ อ่านะครับผมแม่แยกลูกครับพี่น้องตัวนี้เป็นวัวแยกลูกนะครับตัวนี้ ร้อยห้าสิบมีหอดปะ
สูสีแหละครับ
สูสีเนาะ
แม่นครับ
ลำยาวครับตัวนี้เป็นแม่แยกลูกคู่เกียงเพิ่นแบ่งลูกไปแล้วนะครับพี่น้องเห็นเด่นชัดแม่นี่คือเป็นงัวที่อ่าแดงแล้วกับโบจัดเนาะคู่เกียงเนาะ
แม่นครับ
อ่าแดงแล้วกับโบจัดเบิ้งพี่น้องให้เบิ้งเหลี่ยมตัว ที่สำคัญนะครับส่วนสันนี่ย่างเง่าเลยพี่น้องนะครับนอกดี
ยาวงามครับตัวนี้
สันเง่านะครับตัวนี้ไม่ได้ใบเอฟมาเนาะ
ได้อยู่ครับ มีอยู่
อ่ามีมีใบ เอฟ เนาะ
มีมีอยู่ครับ
อ่าเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับผม
ครับผม
แบรนด์ เก้า ที เค นะครับผมนี่แบรนด์เพิ่นนะครับเป็น เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้อง เอฟ หนึ่ง นะครับเบอร์หนึ่งหนึ่งเก้าพร้อมใบเพชรดีกรีได้มาพร้อม
ครับ
นะครับลูกตัวก้อนกับแบ่งไปแล้วเหลือแต่แม่อ่าตัวนี้ทับไว้ให้แล้วเนาะ
ผสมวันที่ยี่แปดครบครบรอบเพิ่นครับนี่
อ่าครบรอบพอดีนะครับผม
ผม ผสมแปดกุมภาครับ
อ่าผสมวันที่
แปดกุมภา
แปดกุมภานะครับผมแปดกุมภาที่เขาอ่าที่ผ่านรอบไปแล้วพี่น้องนะครับแปดกุมภาพันธ์มื้อนี้วันที่ยี่สิบสองกุมภา
ครับผม ครับ
นะครับเอารอบผ่านรอบแรกใส่พอได้ไหมครับ
จำบ่ได้ต้องต้องเบิ่งใบเดี๋ยวโทรมาถามกันครับ
เอานะครับ เอามีใบ
ครับผม
เรียบร้อยเนาะ
ครับผม
อ่าหมอกับหมอแถวนี้ว่าผสมให้เลย
แม่นครับมอเตอร์เย็นแล้วครับ
เอาทับไว้ให้เรียบร้อยด้วยครับพี่น้องมีลูกไม่จากตัวแล้วนี่
ครับ ตัวหนึ่งครับผม
อ่าถ้าท้องอีกก็คือเป็นลูกท้องสองเนาะ
แม่นครับทองสอง
เอานะครับอู้งามครับพี่น้องแม่นี่เบิ้งเม็ดสีเข้มอ่าผู้อยู่ได้ไปเลี้ยงด้วยครับพี่น้องฟังราคาเปิดนะครับ
สามเก้าครับ
สามหมื่นเก้า
ครับผม
อันนี้คือราคาพันเดประกันทองให้กัน
แม่นครับ
เป็นแม่แยกลูกครับพี่น้องสามหมื่นเก้าพันบาท
แม่แยกลูกครับผม
เอฟ หนึ่ง
ครับ
นะครับผมเอาโทรมาถามกันได้ครับพี่น้องผสมแต่เด้อครับพี่น้องสีผ่านรอบนี้นะบุกกี้มือ
วันที่ยี่แปดครับพันหลอก
นะครับ ผู้เกียงคนทับไว้ให้เรียบร้อยเอาสำหรับผู้สนใจ เอาราคาเขาเปิดเพราะว่าผู้เกียงของเราเปิดเบียดเนี่ยให้พี่ให้น้องไปเลยนะครับผู้ใดไปเลี้ยงก็เอาไปรุ่นเอางัวบ่ได้มีปัญหาอย่างเนาะครับเนาะ
บ่ครับ
อ่าไม่ได้มีปัญหาไม่ได้มีตำหนิอะไรนะครับได้ใบเอฟไปพร้อม
งามพร้อมครับงามพร้อมครับ
เอาแถมใบ เอฟ ไปพร้อมครับพี่น้องนะครับผมใบเพชรดีกรีกับยูน้ำคู่เกียงมีนะครับพี่น้องแม่นี่มีใบเพชรดีกรีพร้อมให้เรียบร้อยนะครับผม เอาสวยๆเลยสามสิบเก้า เปิดเบียดเนี่ยมาเอาแบบนี้เราพี่น้องไปเลี้ยงนะครับตามนี้เพิ่นบ่มีเพิ่นรับประกันให้
บ่มีครับ
สนใจกะมาแบ่งไปเลี้ยงนะครับผมเอาตัวต่อไปครับพี่น้องมาที่นี่มาหาที่เด็ดนะครับผมที่เด็ดเพิ่นไปหาเฟรมใหญ่ร้อยห้าสิบคือกันครับพี่น้องแม่นี่
ท้อง
นะครับ ท้องพร้อมครับตัวนี้แบบประกันท้องเลยอ่าตัวนี้แบบประกันท้องนะครับ
อยากเล่น
เอามิแต่สิหยอกเจ้าของพี่น้องเบิ้งเนื้อหนัง
อยากหยอก มันมักหยอก
นี่ครับโครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องเบิ้ง
แล้วหู
ดูกระเดี่ยวเลี่ยมโตดี
สูงผลแล้วครับสูงแห้ง
เป็นสาวท้องแรกนะครับ เอาท้องพอได้อยู่ครับตอนนี้
อาปาเช่หนึ่งหนึ่งหาครับ
อาบาเช่หนึ่งหนึ่งห้านะครับผมของกามปูฟาร์ม
ครับสี่เดือน สี่เดือนน้อยๆครับผม
นะครับหมอโจคนว่าทับไว้ให้อาบาเช่หนึ่งห้าเป็นลูกของอาบาเช่หนึ่งทับห้าศูนย์ครับพี่น้อง เป็นท้องแรกพร้อม
แมนครับ
จักเดือนเอาในท้อง
ซี่กว่าๆนี่แหละครับ
สี่เดือนกว่าประกันท้องให้สี่เดือนกว่านะครับผมเอาไผสนใจเอางัวสาวด้วยครับพี่น้องประกันท้องให้พร้อม
ประกันทองครับตัวนี้ ครับ
อาเวเช่หนึ่งหนึ่งหาลูกอาเวเช่หนึ่งทับหาศูนย์เป็นวัวสาวท้องแรกสูงร้อยห้าสิบมีแน่นอนนะครับเปิดไว้หลายไปไหนครับผม
ตัวนี้เปิดจากสี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้า
ครับ
นะครับผมอันนี้สี่หมื่นเก้าจะต่อพี่น้องสี่หมื่นเก้าคือเฮาบอกกันนะครับผมมาหัวที่แรกผมว่าโอ้สี่หมื่นเก้าอีหลีบ่ครับผมมันมองว่างัวมันได้ถึงห้าถึงหกเลยนะครับแต่ว่าผู้เกียงว่าสำหรับผู้มักอีหลีสี่สิบเก้าโทรมาปิดกันได้เลยครับพี่น้อง
ครับ
มองสีเอานี่คืออย่าต่อกันเลยสี่สิบเก้านะครับปิดกันได้เลยงวดตัวนี้ไม่ได้มีตำหนิหยังนะครับผมดีทุกอย่าง
งามเบิดครับ
นะครับผมเห็นที่แรกนี่
หู้พร้อม
ผมว่ามันเพิ่นสิเปิดจักหกหมื่นเจ็ดหมื่นนะครับเพิ่นเปิดสี่หมื่นเก้านี่คือมองเพิ่นอยากได้เลยเฮาบอกกันไว้
ครับ
นะครับผม
เปิดไลน์ยันเพื่อนให้
เอาใครที่สนใจโทรมาหาได้เลยนะครับเบอร์โทรรายละเอียดผมคืนให้นะครับผม ปันประกันให้ตั้งสี่เดือนกว่าครับพี่น้องว่าเอาแบบนี้เอาแบบใดครับพี่น้อง
ประกันทองครับนี่
เอา
ประกันทอง
เอาผู้มาคอใดก็ไปเอางัวสาวมาผสมเอาครับพี่น้องหรือมักสติงเล่กับแม่นั่นนะครับผมตัวนี้นะครับอยากเอาไปรุ่นเอานะครับตัวนี้ก็สามหมื่นกว่าเอาแบบทองเลยนี่ครับพี่น้องสี่หมื่นเก้าอ่าตัวนี้เพิ่นว่าจะต่อหลายเด้อครับเพิ่นห้องไว้ ให้แบ่งกันไปเลี้ยงเลยสี่สิบเก้านะครับเอาท้ายสุดท้ายครับพี่น้องมานี่มีชาโลเล่ครับพี่น้องมาฝากพี่ฝากน้องเฮาตัวนี้เป็นวัวชาโลเล่นะครับเพิ่นได้มากก็คือติดทองมาเลยเนาะ
แม่เลครับ แมนครับ
เอานะครับได้มากคือติดทองมาเลย เป็นเบิ้งส่งแล้วสิมีลูกมาจากตัวแล้ว
เพิ่นหล่นธรรมชาตินะครับลูก มันจักสาวหรือจักทองแหลกแล้วครับนี่บ่ฮู้
เอานะครับผมเบิ้งน่าจะท้องสองแหละนะครับเบิ้งเฟรมแล้วนะครับผู้เบิ้งเป็นก็จะเบิ้งเอานะครับเพิ่นว่าเพิ่นได้มาอันนี้หัวโลนธรรมชาติได้ครับพี่น้องเป็นชาโลเล่นะครับเอาชาโลเล่กับยูขีดกับยูเกียรประมาณสี่หนึ่งสี่สองเนาะ
ครับผม แมนครับ ครับ
อ่าสี่หนึ่งสี่สองนะครับผม
มันกินเก่งๆประมาณห้าถึงหกนี่แหละครับ
เอาเจ้าเดือนเราได้ทองประมาณ ห้าถึงหกเดือนคือหมอเพิ่นมาตรวจให้เรียบร้อยแล้วเนาะ
ตัวท้องแหละครับ
ก็คือรับประกันท้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนพ่อที่อยู่ในท้องนี่เฮากับบ่สามารถการันตีได้เป็นพ่อใดแต่หมอมาตรวจเรียบร้อยนะครับเศร้าแล้วนะครับผมห้าถึงหกเดือนมีแน่นอนในท้องชาโลเล่แม่นี่นะครับผมส่วนสูงแม่นี่อยู่ร้อยสี่สิบฮอดเนาะ
ครับ เกือบเกือบแล้วมั้งครับนี่บ่ได้วัด
อ่าผมว่าร้อยสี่สิบฮอด
ครับผม
เบิ้งแล้วจังไดก็ฮอดครับพี่น้องให้เบิ้งเลี่ยมโตเพิ่นซะก่อนเอานะครับมองเปิดได้ครับบัดนี้หลายไปไหนครับ
สามสิบห้าครับ
สามหมื่นห้าได้ชาโลเล่
ท้อง
นะครับผมท้องนะครับพี่น้องหัวโลนธรรมชาตินะครับใครสนใจฝ่าโทรมากครับพี่น้องสามหมื่นห้าท้องห้าถึงหกเดือนนะครับผมพอในท้องนี่อ่านะครับบ่รู้ว่าอ่าเจ้าของเก่าเพิ่นใส่ตัวไหนมาเนาะ
เพิ่นมี คุ้มฝูงเพิ่นแหละครับ ครับผม
นะครับบ่รู้ว่าหลอดหรือโค้มโต
ครับ
แต่ท้องเนี่ยนอนร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าถึงหกเดือนหมอโจทีมงานหมอโจมาตรวจให้เรียบร้อย
ท้องครับ แม่นครับ
อ่าประกันให้กันครับพี่น้องนะครับสำหรับผู้สนใจอ่าจากอ่านะครับคอกงัวคู่เกียงมือนี้นะครับบ่ว่าจะเป็นชาโลเล่ทองครับพี่น้องสามหมื่นห้าสี่หมื่นเก้านะครับลูกผสมบรามันทองสี่เดือนกว่านะครับทองสาวอ่าหรืออยากเอาไปรุ่นเอากับแม่นี่ เอฟ หนึ่งนะครับทับไว้ให้เรียบร้อยเม็ดสีนี่
ยี่สิบแปดครบรอบ
อู้ เบิ้งเม็ดสีเพิ่นนะพี่น้องนะครับ
สีงาม สีงามครับ
เม็ดสีเพิ่นเลี่ยมโตก็ดีเม็ดสีก็งามครับพี่น้องนะครับผม
ตีตะเล็บอันนี้จักหน่อยอยากหยอกดินี่
เอา สวยๆนะครับผมหรือมักแม่ลูกครับพี่น้องกับสุดคุ้มคู่นี่นะครับแม่ลูก หามือสองเนาะ ต่อรองได้มีลูกสาวยาน้ำก้นแบบประกันทองเลย
แม่นครับครับครับ แล้ววันที่สิบเจ็ดสิบแปดนี่จับสัตว์เลยครับนี่เป็นสัตว์แน่นอน
นะครับ เอารอบหน้าทับเลยเลยเนาะ
ครับ
นะครับหรือมักงัวสาวครับพี่น้องตัวนี้ลูกเจ้าเดอะล็อกอายุสิบหกเดือน
สิบหกเดือนน้อยๆนี่แหละครับ
เอานะครับห้าสิบห้าเนาะ
ครับผม
เปิดไว้อ่ามาคุยมาคุยมาต่อรองกันเอาโทรหาผู้เกียงเบอร์โทรไปได้ก็ครับ
ศูนย์แปดหกครับสี่หนึ่งห้าครับ สองห้าสามสองครับ
ครับผมเอาแอดเฟซมากกับอ่า
เกียงศักดิ์ฤทธิยงครับผม
เกียงศักดิ์ฤทธิยงเด้อครับพี่น้องนะครับผมสนใจของดีง่วงงามมือนี้ก็ถือว่าบาวที่ว่าเป็นซื่อกลางผู้มักจะได้ไปเลี้ยงฟ้าวโทษครับพี่น้องตัดสินใจได้เลยนะครับราคานี่ผมบอกได้ว่าหายากแล้วพี่น้องราคานี่ที่มีคนมาเปิดง่วงงามเฟรมดีหุ่นใหญ่ขนาดนี้ในราคานี่ครับพี่น้องนะครับเอาใครสนใจก็ทักทายมาได้มาเบิ้งบ้านเพิ่นมาเบิ้งฮอดคอฮอดฟาร์มกับบ้านกับพี่เนาะ
ครับผม ครับผม
อ่าตำบลอุ้มเมา
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับพี่น้องนะครับผมอยู่บ่ไกลห่างจากก้ามปูฟาร์มก็อยู่บ่เกินสามสี่โลนะครับพี่น้องมาเยี่ยมมาชมกันได้นะครับผมหมอกับเพิ่นใส่บริการก็อยู่ใกล้บ้านกับทีมงานเพิ่นก็เยอะแยะนะครับผู้อยากได้ไปเลี้ยงก็ให้ตัวก้อนอีกรอบนึงก็ได้พอได้ว่ากันนะครับมาตรฐานของดีฟาร์มนี่มาแต่หลายปีแล้วครับพี่น้องสองสามปีมาหาไปเยี่ยมมาเพิ่มเพิ่นคอกเพิ่นนี่เสื้อที่ได้แน่นอนนะครับเรื่องรถขนส่งก็บ่ต้องกังวลมีแน่นอนสำหรับพี่ขอบคุณคู่เกียงขอบคุณ
ครับผม
เอฟ ซี ทุกท่านเด้อครับพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจังหน่อยมาดีบาวที่จากราไปสำนีแล้วครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ